ผมมีรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับรถปี สองพันสิบห้า ตัวโฉมหน้านี้นะให้คุณผู้ชมทายนะว่าเป็นโฉมหน้าอะไรนะตัวนี้เขาเรียกโฉมหน้าอะไรนะฮะตากล้องโฉมหน้าอะไรนะ
เขาเรียกกันโฉมหน้าปลาดุก
โฉมหน้าปลาดุกนะครับแต่เราเรียกโฉมหน้ายักษ์
เออมันเหมือนยักษ์มากกว่านะครับ
อ้าวเหมือนยักษ์นะหน้าดูดูหน่อยนะครับ
ที่มันเหมือนเหมือนปลาดุกเพราะว่ามันมีหนวดตรงนี้ไง
อ่ามันมีหนวดนะมันมีหนวด เขาเลยเรียกโฉมหน้าปลาดุกสวัสดีสวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับจ่ายเลสซิ่ง thorauto รถคัดเกรดนั่นเองนะครับนะแล้วก็ตากล้องของเรานะครับนะสำหรับวันนี้ผมมีรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับรถปี สองพันสิบห้า ตัวโฉมหน้านี้นะให้คุณผู้ชมทายนะว่าเป็นโฉม อะไรนะโฉมหน้าอะไรเขาเรียกว่าโฉมหน้าอะไรนะสำหรับผมเนี่ยโฉมหน้ายักษ์ป่ะนะโฉมหน้ายักษ์หรือเปล่า
เออ
นะสำหรับใครที่สนใจนะก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับสวยเดิมโรงงานทั้งคันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันตัวนี้เขาเรียกโฉมหน้าอะไรนะฮะตากล้อง
อ่า
โฉมหน้าอะไรนะ
เขาเรียกกันโฉมหน้าปลาดุก
โฉมหน้าปลาดุกนะครับแต่เราเรียกโฉมหน้ายักษ์
เออมันเหมือนยักษ์มากกว่านะครับ
อ้าวเหมือนยักษ์นะ นะครับสวยๆด้วยดิ หน้าดูดูหน่อยนะครับ
ที่มันเหมือนเหมือนปลาดุกเพราะว่ามันมีหนวดตรงนี้ไง
อ่ามันมีหนวดนะมันมีหนวด เขาเลยเรียกโฉมหน้าปลาดุก
เออ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหน้ากันนะครับนะตัวด้านหน้าก็จะได้เป็นสเกิร์ตนะครับตัวชุดแต่ง TRD นะครับเดิมโรงงานแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าครบนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าใสๆเลยนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัวโลโก้ก็ได้เป็นโครเมียมนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยเจ็ดห้าสี่สี่นะครับ
เอ่อไฟไฟตัดหมอกนี่ปกติเขาให้เฉพาะตัวท็อปป่ะครับพี่
อ่าใช่ครับนะตัวนี้เนี่ยมามีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเป็นตัวตัวเริ่มต้นจะไม่มีให้เนาะ
จะไม่มีให้นะครับนะแล้วก็ตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อ
เออ
two-tone นะครับดำปัดหน้าเงานะครับเนี่ยแม็กขอบสิบห้านะครับยางปี สองพันยี่สิบ
อันนี้ก็แม็กเฉพาะรุ่นเหมือนกันเนาะ
เลย แม็กเฉพาะรุ่นเลยนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับตัวสเกิร์ตนะครับด้านข้างตัวสติกเกอร์นะครับนะสวยเดิมโรงงานเลยนะครับมาส่วนของด้านท้ายนี่จะได้เป็นไฟท้าย
อืม
แอล อี ดี แล้วนะนี่ นะได้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบนะครับด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตของ TRD นะนะครับ นะจะแสดง ตัวเนี้ยของ TRD รอบคันเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย
อ่า อันนี้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับพี่
อีก สองจุด อ่าป้ายทะเบียนสวยเจ็ดห้าสี่สี่นะครับนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนี่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็กว้างนะฮะกว้างมีไฟส่องสว่างให้นะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ผ่อนเนี่ย ห้าพัน ไปปลายเท่านั้นนะครับมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะโครงสร้างด้านหลังไม่มีชนหนักแน่นอน
โอ้โห ของครบ
อ่าของครบนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวไปดู ห้องโดยสาร
อ่านี่เลยสติ๊กเกอร์
นะครับ
TRD เนาะ
อ่านี่ชุดแต่งไง TRD นะครับ Sportivo นะครับปี สองพันสิบห้า ตัวโฉมหน้ายักษ์เราเรียกหน้ายักษ์นะหน้ามันดุกว่านะ หน้ายักษ์นี่ดุกว่าหน้าปลาดุกนะ
ไม่รู้ใครเขาหาเรียกนะครับหน้าประตู
อ่าไม่รู้ไอ้อาหารเรียกนะนะครับนะวีออสก็ เห็บหมา
น้องก็เศร้าเป็น
อ่าน้องก็เศร้าเป็นนะคันนี้ก็หน้าเหมือนปลาดุกตรงไหนหน้ายักษ์จะตายนะ
เนอะ
นี่ดูด้านหลังเนี่ยกว้างๆเข่าไม่มีชิดนะครับนะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสาร หน้ายักษ์ นี่รถคันนี้เนี่ยเรามองว่าหน้ายักษ์นะครับแล้วก็น่ารักอีกต่างหากนี่เป็นไง
อ่าใช่ครับ
อ่าใช้งานง่ายสะดวกสบายรถแฮชแบ็กห้าประตูอึดถึกทนอีกหนึ่งคัน
อ่ารถแฮชแบ็กคืออะไรครับพี่ใจ
แฮชแบ็กก็คือสามารถนะฮะเปิดด้านหลังได้แบบเต็มเลย
อ่า
นะครับจะจะถ้าเป็นรถซีดานรถเก๋งเนี่ยจะเปิดได้แค่ฝาท้ายเปิดได้แค่ครึ่งเดียว
อ่าเขาเรียกว่า
นะ
รถห้าประตูเนาะ
อ่ารถห้าประตูนะตัวแฮชแบ็กนะครับก็ได้พวงมาลัยสามก้านนะคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้จอแท้เดิมโรงงานนะจอ
อืมจอทัชสกรีนด้วยนะครับเนี่ย
อ่าจอทัชสกรีนนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายแน่นอนแอร์เป็นอนาล็อกมือหมุนแค่กดเปิดก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้
อ่า
นะคอนโซลตรงกลางสะอาดสะอ้านครับ
เออมี
นะ
power outlet ให้ด้วยนะครับ
อ่ามี power outlet ให้นะครับครบเลยคันนี้
ถือว่าไม่เก่านะครับ
นะ ไม่เก่านะรถปี สองพันสิบห้า นะครับ
มีจอทัชสกรีนด้วย
ใช่นะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เล่นได้แทบทุกอย่างนะฮะสำหรับรถสมัยนี้นะครับก็ต้องเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะฮะและผ่อนอยู่
อ่า
ห้าพัน กว่าบาท
แต่ไม่แนะนำให้ดูตอนขับนะครับ
เท่านั้นเอง อ่า นะนี่เลยนะฝากระโปรงฮะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะมีตาโตโยต้าให้ฝากระโปรงแท้เดิมนะฮะรอยเม็ดอาร์คนี่
อืม มอกก็มีนะครับ
นะมอก อ่ามีมอกให้ครบนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะฮะสวยๆนะฮะเดิมๆไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมแน่นอนนะครับนะนี่ดูนะโตโยต้านะครับ
แบตนี่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงเลยออกจากเราไปเนี่ยใช้งานยาวๆนะครับนะเช็คให้ทั้งคันนะครับก่อนส่งมอบ
อ่าเรา ตรวจสภาพทุกวันอยู่แล้วนะครับ
อ่าตรวจสภาพให้ทุกวันเช็ดขัดล้างให้ทุกวันนะฮะก่อนส่งมอบเรามี อ่าบริการแน่นอนนะครับนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับขัดสีเคลือบเงานะครับก็หลังการขายมีอ่าอ่าเขาเรียกอะไรฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าบริการฉุกเฉินนะครับ
อ่าบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีนะครับแล้วก็บริการอ่าประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยอีกหนึ่งปีนะครับหรือหนึ่งหมื่น
อ่าใช่ อ่า
โลนั่นเองนะครับนะนี่เลยสวยๆสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถแฮชแบ็กห้าประตูนะ Toyota Yaris นะฮะ หนึ่งจุดสอง TRD Sportivo ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้เลขไมล์แสนหกเท่านั้นนะค่าตัว สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อน ห้าพัน ไปลายๆนะ ห้าพันกว่าๆนะครับประมาณนี้ได้รถแฮชแบ็กไปใช้นะครับนะโฉมหน้ายักษ์นะเรียกโฉมหน้ายักษ์แล้วกันนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้นะผมจ่ายเลสซิ่งทอโต้และทีมงานนะครับนะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ